ถ้ามีคนทำได้ ฉันก็ทำได้ คุณเชื่ออย่างนี้ไปก่อนเลยครับ ถ้ามีใครบางคนทำบางสิ่งบางอย่างได้ คุณย่อมสามารถเรียนรู้ที่จะทำมันได้เช่นกัน สิ่งที่เขาทำสำเร็จคือ สามารถสร้างผลลัพธ์บางอย่างได้ ประเด็นสำคัญคือการเรียนรู้และการค้นหาเคล็ดลับ คุณต้องถามคนที่ทำสำเร็จในเรื่องนั้นๆ แล้วลงมือทำตาม ตอนที่ผมทำช่อง YouTube ใหม่ๆ 1. ไม่มี thumbnail จึงไม่สามารถดึงดูดความสนใจ 2. ไม่มี intro จึงไม่มีคนจำได้ สร้างแบรนด์ไม่ได้ 3. ไม่มี outro จึงขาดโอกาสแนะนำวิดีโอเรื่องต่อไป แต่เมื่อมาศึกษาหาความรู้และลงมือทำ ดังนั้นตอนนี้จึงมี 1. Thumbnail 2. Intro 3. Outro สามารถดูได้จากวิดีโอนี้ครับ โปรดฟังอีกครั้ง ถ้ามีใครบางคนทำบางสิ่งบางอย่างได้ คุณย่อมสามารถเรียนรู้ที่จะทำมันได้เช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ